สวัสดีครับ ผมพีทวรชาติเฮงสุวนิชนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าพี่พีทพ่อมดโปรเจกต์นะครับ สำหรับ ตอนนี้ พี่ก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มสักตำบลหล่มสักนะครับ อากาศร้อนสุดยอด ไม่ต่างกับคลิปที่แล้วเลย ไม่น่าจะต่ำกว่า 40 องศาเซลเซียส ร้อนครับ วิดีโอชุดนี้เนี่ยพี่ตั้งใจจะเอาเรื่องของจริงๆแล้วมันอัดไว้นานแล้วอะไม่ได้ตั้งใจหรอก อัดไว้นานแล้วอัดไว้ได้เป็นเดือนละแล้วเทปที่แล้วเนี่ยพี่อัดในรถรู้สึกว่า เราใช้กล้องโน้ตบุ๊กมันไม่ชัดก็เลยอัดใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคเข้าเรื่องเลยดีกว่าสำหรับ คลิปนี้พี่ตั้งใจจะอธิบายเกี่ยวกับการหาความต่างกันของวัน2วันนะครับ การหาวันต่างกัน2วันมันคืออะไร มันก็คือการหาจำนวนวันเริ่มต้นและวันสิ้นสุดแล้วเอามาลบกัน แต่ทีนี้ในภาษา PHP เนี่ย มันเอามาลบกันเลยเนี่ยมันไม่ได้ มันต้องใช้ฟังก์ชัน string time ในการแปลงวันที่ก่อน มันถึงจะรู้ว่าวันนี้คือวันอะไร และวันนี้คือวันอะไร นะครับ ถามว่าเรื่องนี้สำคัญยังไง พี่บอกได้เลยถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์มือใหม่เนี่ยต้องหัดทำให้ได้ เนื่องจากว่าการใช้เวิร์กช็อปเรื่องนี้ มันจำเป็นต่อการพัฒนาระบบในหลาย ๆ เรื่อง ยกตัวอย่างเช่น ระบบจองห้องพักเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าลูกค้าเราอะมา booking วันไหนถึงวันไหน และรวมแล้วเนี่ย มันรวมเป็นกี่วัน เพื่อที่จะให้เอาตัวแปรตัวเนี้ยไปคิดราคาต่อ นะครับ ก็คือหาวันเริ่มต้น เช่นว่าเราจะเข้าพักวันที่ 1 เมษายน ออกวันที่ 5 เมษายน แสดงว่าเราพัก 4 คืน 5 วัน ระบบก็ต้องคำนวณหาระยะวันที่ต่างกันได้ ก็คือเอาได้จำนวน 4 วัน พอได้จำนวน 4 วันเสร็จแล้ว เราก็เอาจำนวน 4 วันเนี้ยไปคูณกับราคาของห้องพักอีกทีหนึ่งนะครับ หรือตัวอย่างที่เห็นชัดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องการคืนสินค้าเข้าสต็อก เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะว่านักศึกษาสมัยนี้ชอบทำระบบขายของ ทีเนี้ยอาจารย์เนี่ยก็ชอบถามคำถามนี้มากว่าระบบคืนถ้าลูกค้าไม่ชำระเงินเข้ามาเนี่ย คุณจะทำยังไงอ่ะ คำตอบก็คือเราสามารถหาจำนวนวันที่แตกต่างกันเนี่ยไปคำนวณเพื่อให้ระบบมันคืนสินค้าเข้าสต็อกคงคลังเดิมได้ โดยหลักการไม่มีอะไรมาก คือเราจะเอาวันที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเนี่ยกับวันที่ลูกค้ากับวันที่ปัจจุบันเนี่ยมาบวกกัน มาลบกันหาความแตกต่างก่อนว่ามันห่างกันทั้งหมดกี่ชั่วโมง เมื่อได้จำนวนชั่วโมงแล้ว ถ้าหากว่ามันมากกว่าหรือเท่ากับจำนวนชั่วโมงที่เราต้องการคืนสินค้า เราก็สั่งให้ วนลูปเพื่อให้สินค้า มันคืนเข้าสต็อกก็ได้ อันนี้คือตัวอย่างของการหาจำนวนวันที่แตกต่างกัน ซึ่งมันสำคัญมากนะครับ หลักการไม่มีอะไรมากเอาใหม่ วิธีการหาจำนวนวันที่แตกต่างกันก็คือ 1. หาวันเริ่มต้นก่อนกำหนดจุดเริ่มต้นก่อน ขั้นตอนที่ 2กำหนดวันสิ้นสุด ขั้นตอนที่ 3 จับ string to time ยัดใส่แม่งเลย เพื่อให้มันแปลงค่าให้รู้ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ ขั้นตอนที่ 3 เอาวัน 2 วันนี้ลบกัน แล้วไปคูณด้วย 60 คูณ 60 หาร 24 หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราจะเอาหน่วยอะไร จะเอาหน่วยวันหรือหน่วยชั่วโมงหรือหน่วยนาทีย่อมได้อยู่แล้ว เราเปลี่ยนแค่สมการ นะครับ ถ้ายังไงสำหรับวันนี้เดี๋ยว ลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องเปิด Dreamweaver ขึ้นมา Dreamweaver 8 คงมีน้องสงสัยหลายคนว่า เอ้ย ทำไมพี่พีใช้ Dreamweaver 8 อ่ะ จริงๆ แล้วตอนนี้มันมี Dreamweaver ล่าสุดก็ CS6 แล้ว ทำไมพี่พียังใช้ 8 อยู่ คือเรื่องของเรื่องก็คือว่า เมื่อก่อนพี่ก็ใช้พวก CS เวลาเรามันออกใหม่พี่ก็ใช้ตัวใหม่ ขึ้นเรื่อยๆ CS5 CS6 อะไรอย่างเงี้ย พอเอามาใช้แล้วรู้สึกว่าแม่งไม่ค่อย work เท่าตัว 8 คือ 1 มันหนัก แต่ถ้า Dreamweaver 8 เนี่ยมันเบา มันเบาเครื่องเรา ก็เลยพี่เลยมาใช้ Dreamweaver 8 รู้สึกมันเสถียรสุดละ โอเค ก่อนอื่นเลย พี่ก็ต้องสร้างไฟล์ขึ้นมาตัวหนึ่ง ตั้งชื่อว่า check date .php ครับ จากนั้น เดี๋ยวมันคลิกครับ พี่จะเอา ไอ้ฟังเขียนเป็นฟังก์ชันละกัน เพราะว่าเราจะได้เอามาใช้งานได้หลายครั้ง โอเค พี่ตั้งชื่อฟังก์ชันว่า function ฟังก์ชัน check day ละกัน โดย อันนี้เป็นพารามิเตอร์ของการวันเริ่มต้นที่เราจะเช็คกับ $n ละกัน มี 2 ตัว นะครับ คือตัวแรก คือวันเริ่มต้น อีกอันนึงคือวันสิ้นสุด หรือในทาง programming ด้านโปรแกรมด้านจองหอพักก็คือวันที่เราจะเช็คอินกับวันที่เราจะเช็คเอาท์ใส่เข้าไป 2 ตัว จากนั้นบอกมันว่าใส่วงเจอฟังก์ชัน กันลืมครับ ใส่วงเล็บแม่งเลย ใส่ปีกกาก่อน โอเค ฟังก์ชันนี้พี่จะให้มา return ค่า string time ครับ str string time string time อะไร string time วันสิ้นสุดก่อน เพราะว่าวันสิ้นสุดมันต้องมากกว่าวันแรกถูกไหม เอามาลบกับ string time วันเริ่มต้น start ลบเสร็จมันจะได้เป็นค่า time stamp ครับ time stamp คืออะไรพี่ไม่ขออธิบายครับ พอได้ค่านี้เราต้องเอามาคูณด้วย เอามาหารเนี่ย คือ 1 วันมี 60 ใช่ไหม คูณ 60 นาที แล้วก็ 1 วันมี 24 ชั่วโมง โอเค เนี่ยฮะ ก็คือเอา ค่า start time ของวันสิ้นสุดลบกับวันแรก จากนั้นเอามาหารด้วย จำนวนนาทีจำนวนชั่วโมง และจำนวน ชั่วโมงทั้งหมด นาทีวินาที 1 วันนะครับ <coughs> มันจะได้เป็นวันที่ ห่างกัน ลอง echo ให้ดู echo check date สมมติเป็นวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ 15 เนาะ 2013-10-10 ละกัน เรานับวันที่ 10 ละกัน เริ่มวันที่ 10 ตุลาจนถึงวันนี้ 2013-10 วันนี้คืออะไรเอ่ย 15 ลบกันแล้วได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกัน F12 ครับ ว้าว error ครับ error check date ไปดูกันว่าผิดตรงไหนฮะ โอเค เจอจุดผิดแล้ว ก็คืออันนี้เราไปเขียนว่า check day เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเป็น check day ครับ ลอง F12 นะ โอเค ได้เป็น 5 ถูกไหม นี่คือจำนวนวันที่ห่างกัน นะครับ จากนั้น เราเอาไปประยุกต์ครับ check day เนี่ย พี่บอกเลยว่า dollar num เท่ากับจำนวนวันที่ต่างกัน สมมุติว่าห้องพักเนี่ย ราคาคืนละ 500 พี่บอกว่า dollar price 500 นะครับ เราก็จะบอกว่า dollar total เนี่ย เท่ากับ dollar price คูณด้วย dollar num echo total F12 ครับ 2,500 เห็นไหม ก็คือ 500 คูณด้วย 5 ได้ไป 2,500 นี่คือค่าที่พักครับ สมมติง่ายๆ เห็นไหมฮะ เลขไม่สวย เพราะว่านี่ไม่ใช่เลขในทางคณิตศาสตร์ครับ พี่รู้สึกว่ามันไม่ work พี่เลยใส่ฟังก์ชันอันนี้ครอบเข้าไปครับ number format เวลาเราเขียนโปรแกรมต้องทำให้ได้มาตรฐาน F2 ครับ โอเค เป็น 2,500 เห็นไหม ใส่ลูกน้ำให้ด้วย สวยงามเลย ถูกต้องตามหลักคณิตศาสตร์ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ หลักในการหาไม่ยาก ก็แค่เอาวันที่มาลบกันแค่นั้นเอง โยนพารามิเตอร์เข้าไป คูณห้อง เห็นไหม น่าจะมองเห็นแนวทางแล้ว ว่าเวลาเราคิดราคาหรือหาจำนวนวันว่าเขาจองไปกี่วัน เราก็ใช้เทคนิคนี้ง่ายๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกัน ขอบคุณน้องมากนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวว่างๆจะมาอัพใหม่ๆ เดี๋ยวหลังจากนี้คงไม่ค่อยได้อัพละ ถ้าว่างก็จะอัพละกัน เพราะว่าพี่ก็มีงานต้องทำเหมือนกัน โอเค งั้นขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ